KOOHOOPodcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
ก้าวแรก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ฟังนะครับเข้าสู่รายการก้าวแรกบนคู่หูพอดแคสต์นะครับกับผมอ้นอัตพงศ์อัตติกุลครับ
ครับ เช่นเคยนะครับ กับครูดินสถาวรจันทร์ผ่องศรีครับ
ใช่แล้วนะฮะอ่ะวันนี้กลับมาเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ แล้วก็เราได้อัปเดตนะฮะสถานการณ์ที่มีคนติดตามฟังพอดแคสต์ของเราครู
เป็นยังไง
ทั่วโลก เยอะนะ เยอะมากเลยขอบคุณมากๆ
นี่นี่เรากำลังหลงตัวเองอยู่นะ
ผมเชื่อว่าสำรวจการบ้านดีกว่า
<laughs> อ๋อโอเค
เออว่าแบบเฮ้ยมันมีคน คนฟังเราจากที่ไหนบ้างนะครับ
อือฮึ
พบว่าที่ อเมริกาเนี่ย โดยโดยรวมนะครับจาก
ครับครับ
ข้อมูลที่ผ่านมาประมาณหกร้อยกว่าคน
อือฮึ
เยอะนะ
เดี๋ยวก่อนนะหกร้อยกว่าครั้งหรือหกร้อยกว่าคน
ผมว่าเข้ามามันต้องเป็น ไอ พี address คนละคนละคนละเครื่อง
อ๋อโอเค
เออในการเก็บข้อมูลนะครับ
ครับ
แล้วก็มีที่ลาวนะครับสปป.ลาว
โอ้นี่อันอันนี้ครูมีลูกศิษย์อยู่หลายคน
อืมนี่ก็เยอะหกร้อยกว่าคนเหมือนกันนะครับแล้วไม่น่าเชื่อนะครับมีทั้งญี่ปุ่นจีนนะครับประมาณสี่ร้อยกว่าคนนะครับ
ครับ ครับ
มีมาเลเซียอังกฤษออสเตรเลียฝรั่งเศสนี่ประมาณหลักสองร้อยกว่าสิงคโปร์ประมาณร้อยกว่าคน
โอ้โหนี่ฟังแล้วปลื้มจนขนแขน stand up
เออเนาะไม่น่าเชื่อฝรั่งเศสอย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อหลุดเข้ามาได้นะฮะสองร้อยกว่าคนนี่ถือว่าเยอะมาก
ครับ อันอันนี้อันนี้เขาฟังเพราะว่าเขาอยากจะรู้ว่าคนไทยพูดยังไงหรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ที่นั่น
เออหรือไม่รู้มันเก็บข้อมูลนี่เก็บยังไงด้วยนะแบบอาจจะแบบคนเข้ามากดคลิกเข้ามาหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาจจะเห็นว่าเอ้ยรูปภาพมันเกี่ยวเรื่องการวิ่งแล้วก็สนใจพอดีแต่เข้ามาเอ้ยภาษาไทยออกหรือเปล่า
อ่า ไม่ไม่คุยยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นพิกัดในประเทศไทยทั้งหมดหรือเปล่า <laughs> เออ
เออนะฮะแล้วมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะครั่บนะครับแต่ก็
ใช ใช่ ท่ามกลางอากาศที่ขุ่นมัว
เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับตลอดนี้ก็เกือบสักเกือบหนึ่งปีละนะครับที่อยู่กันมานะครับอย่าลืมนะครับวันที่
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนาคม เรามีนัดกัน
อันแน่โปรโมทแล้วเหรอ
เพื่อโปรโมทเลยนะครับเราจัดตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะครับเราก็จะมาเจอกันนะครับทุกวัยนะฮะนี้วัยไหนก็ได้วัยเด็กก็ได้นะฮะยี่สิบเอ็ด
ครับ อืม
ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับเราจะไปแคมป์เล็กๆกันนะครับในบรรยากาศของอ่าต้นไม้เขียวๆนะครับ
ครับ ไม่ไกลเดินทางง่ายๆนะครับไปถึงแค่ที่นครนายก
ไม่ไกลด้วย ใช่ครับห้าดาวมากนะแล้วก็รีสอร์ทนี้ก็สวยงามนะครับ
อือฮึ อุ้ยสวยมาก
นะฮะ
สวยมากครับ
อาหารการกินครบครันนะครับแล้วก็สถานที่วิ่งเราจะให้คุณได้
ครบครัน โอ้โห
วิ่ง ได้ฝึกซ้อมนะครับ ได้ทดลองนะครับ แล้วก็ได้แสดงฝีมือตัวเองด้วยนะครับ ให้เต็มสุดความสามารถ
ฝีเท้าฝีเท้าฝีเท้า
อ่ะฝีเท้าขออภัยครับ <laughs> ฝีเท้า ของตัวเองให้ ให้ ให้ได้สุดความสามารถเลย เพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณได้วันเนี้ย คุณสามารถไปใช้ได้จริงเดี๋ยวนั้นเลย
ใช่แล้วก็เมื่อผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาติดขัดอะไรตรงไหนคุณก็สามารถที่จะแก้ไขและสอบถาม
อืม ครับ อืม
ในวันนั้นได้
ครับผมบวกกับมีวิทยากรชั้นนำเลยนะครับที่จะมาให้ความรู้ด้านต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวจะมาบอกรายละเอียดอีกทีนะครับสองวันหนึ่งคืนนะครับ
ครับผม
ที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน
ครับผม ครับ
นะครับ แล้วก็ราคาทั้งหมดนี้คือรวมหมดแล้ว แล้วราคาไม่แพงเลย
ยังไม่บอก
<laughs> ไม่บอกด้วย
แต่บอกบอกได้เลยครับว่าพอเราแจ้งในเรื่องของอ่าในการเก็บค่าสมัครตรงนี้นะครับทุกคนจะต้องร้องว้าว
ครับ ว้าว จริงๆ นะครับ นะ ยังไงฝากติดตามมันด้วยแล้วกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนี้มาเจอกันนะครับ ครั้งแรกของพวกเรารายการก้าวแรกนั่นเอง
ครับ
วันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดกันนะครับ เป็นเรื่องราวที่โห Talk of the Town ในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา จริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเบาบางลงตอนนี้กลายเป็นไวรัสโคโรนาที่เข้ามาแทนนะครับครู
ครับผมแต่ว่าครูว่านะเรื่องฝุ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นในเมืองไทยเราค่อนข้างจะมานานพอสมควรเลยทีเดียวนะ
อืม
เพียงแต่ว่าการวัดค่าซึ่งซึ่งมาช่วงหลังมาเรามาวัดในค่าที่ที่ละเอียดละเอียดมากขึ้นเป็นเป็นค่าที่วัดฝุ่นที่เราเรียกว่าฝุ่นละเอียดใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
เมื่อก่อนในของเรานี่ก็จะมีเป็น พี เอ็ม
อืม
สิบจุดศูนย์
ครับ
อันนั้นเราเฉยๆมากปกติมากยิ่งทางเหนือเนี่ยนะมีมาน่าจะเป็นสิบสิบปีแล้วอ่ะ
อืม อืม
เพราะว่าทางเหนือเองเนี่ยต้องยอมรับอะว่าบางทีเนี่ยไฟป่ามันเกิดบ่อย
ครับ
ไฟป่านะเกิดบ่อยแล้วก็คุ้งฟุ้งกระจายกันอยู่ทั่วไปแต่พอมามีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่ใช้วัดค่าที่มันเล็กลงเนี่ยสิ
อืม ครับ อืม
เราถึงมาตื่นตัวกันมาว่าโอ้โหเรามีมลภาวะที่เป็นพิษที่มันเป็นอันตราย
อืม อืม
ต่อมนุษย์
ครับ
แล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะ
ใช่
ขนาดมนุษย์ยังอยู่ไม่ได้เลยแล้วแล้วสัตว์เลี้ยงของเรา
อืม
จะอยู่รอดเหรอ
ใช่ตามที่มีข่าว
มันเราถึงมารู้ใช่
ตามที่มีข่าวก็จะเห็นนะครับ ไม่ใช่แค่มนุษย์นะครับ สัตว์เลี้ยงน้องหมา
โอ้
นะครับมีอาการเกี่ยวเรื่องโรคระบบหายใจ
น่าสงสารมากเลย ครับครับครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ว่าก็ก็ก็มีพยายามทางการเองก็พยายามที่จะมาให้ข้อมูลนะครับว่าเออเราอย่าอย่าได้เอ่อหมายถึงว่าตื่นตระหนกไปจนจน
อืม อืม
พูดถึงในเรื่องของ เหตุการณ์เหล่านี้จนมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงเกินกว่าที่จะเป็นที่ควรเป็นอ่ะ
ครับ อืม ครับ
อ่าคือเราตื่นตื่นตัวกันจนจนกลายเป็นเรากลัว
อืม
เกินเหตุไป
กลัวทุกอย่างเลยตอนนี้
<laughs> กลัวทุกอย่างตอนเนี้ย
กลายเป็นว่าจะออกจากบ้านนี่ ถ้าเกิดเป็นไปได้นี่แทบจะใส่ชุดอวกาศออกมาเลย
อ่า
กลัว
แม่บ้านแตะตัวปั๊บหนึ่งครูเอาผ้าแอลกอฮอล์เช็ดตัวทันทีเลย
คือตื่นตัวได้นะฮะ เพื่อจะได้แบบรับรับรับรู้ข่าวสาร แล้วก็หาวิธีในการป้องกันแต่อย่าตื่นตระหนก
ครับ ครับ
หรือว่า panic นะครับ คือตื่นตระหนกเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่มันดูโอเวอร์เกินอะ
ครับแต่แต่ครูก็ห่วงนักวิ่งนะ
นะครับ อืม
เราเราเป็น เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มประชากร
ครับ
ที่มาออกกำลังกายกลางแจ้งเยอะที่สุด
อืม ครับ
จริงไหมเยอะที่สุดนะเพราะตอนนี้เรามีสิบเจ็ดล้านกว่าคน
อืม ครับ
แล้วเราก็อยู่กันกระจายกระจายกันไปทั่วประเทศซึ่งบอกเลยแล้วไอ้ PM สองจุดห้า ที่ กล่าวขวัญกันในทุกวันนี้
ครับ
มันอยู่ทั่วประเทศนะมันไม่ได้อยู่ในเฉพาะแค่กรุงเทพ
อืม อืม
เชียงใหม่นี่หนักเลยใช่ไหมเชียงใหม่นี่เยอะมากเลย
ครับ อืม
ต่างจังหวัดต่างๆก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ออกกำลังกายกลางแจ้งจะมีผลกระทบหรือคนที่ทำงานที่อยู่กลางแจ้งจะมีผลกระทบมากกว่าคนที่ ทำงานในออฟฟิศหรือว่าคนที่ออกกำลังกายในโรงยิม
อืม นะครับ เอ่อ มีข้อมูลมาที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
สำหรับใครที่อยากจะบอกว่า เฮ้ย PM สองจุดห้า แล้วก็มันจะมีวิธีการวัดก็คือเป็นดัชนีวัดนะครับ ไอตัวมวลฝุ่นละอองนะครับเขาเรียกว่า
อือฮึ ครับ
เอ่อ Air Quality Index นะครับ หรือว่า เอ คิว ไอ นะครับ
ครับ
มันก็จะมีค่าที่เขาจะ น่าจะหลายคนน่าจะเคยเห็นในตารางกันนะครับ ศูนย์ถึงหกสิบ คือปลอดภัยนะครับ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ก็ประมาณแบบกลางๆ เริ่ม เริ่ม เริ่มไม่ค่อยโอเค แต่ก็ยังพอได้อยู่ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้น่าจะเริ่มหนักละ
อือฮึ
นะครับ แล้วก็เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนี่ถือว่า โอ้ ถือว่าหนักมากนะครับ
ครับ
หนักมากๆด้วย แล้วตัวค่า PM สองจุดห้า ที่มันละเอียดกว่านี้ มันก็จะเป็นค่าที่รวมอยู่นี้ด้วย แต่จะไม่ได้หนักเท่านี้ คือจะลดทอนลงมา อันนี้คือค่ามวลรวมนะครับ
อ่าฮะ
เอ่อ แล้วเขาบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าดัชนีเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก ร้อยหนึ่งนะครับ มันพอที่จะออกไปจ็อกกิ้งได้ไหมนะครับ มีข้อมูลบอกว่าการที่คุณออกไปจ็อกกิ้งนะครับ ในค่า อ่า เอ คิว ไอ เนี่ย Air Quality Index นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย จะเท่ากับคุณเดินหรือทำกิจกรรมข้างนอกปกติเลย ในค่าที่วัดได้ สองร้อยห้าสิบ เลย
อือฮึอือฮึ
คือแทบจะแบบไม่ต่างกันเลย
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดจะถามเอาเป็นว่าในช่วงเวลาที่ฝุ่นละอองที่มันเยอะประมาณนี้ครับครู
ครับครับ
เราสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยเฉพาะการวิ่งเนี่ย
ครับ
ความเหมาะสมหรือว่าความพอดีที่เราควรสามารถที่จะทำได้จริงๆมัน มัน มันอยู่ที่มากน้อยขนาดไหนครับ
ครูครูกลับมองประเด็นนี้นะว่า ในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเราก็ให้ข้อมูลตรงนี้มาพอสมควรแล้วไม่ว่าจะหน่วยงานที่เกี่ยวกับสุขภาพทั้งหลายนะครับก็จะแนะนำอยู่แล้วว่าในการออกกำลังกายเราควรจะออกกำลังกายนะครับในระดับความหนักอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าของการออกกำลังกายสูงสุดที่เราทำได้
ครับ
ก็ใช้เวลาระยะเวลาอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในกรณีที่มีผลกระทบหรือว่ามีปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องในเรื่องของสุขภาพซึ่งเราไม่มั่นใจอ่ะ
อืม ครับ
เราไม่มั่นใจแต่ว่ามันออกพอออกกำลังกายได้ครูแนะนำว่าไม่เกินสามสิบนาที
อืม
ครูยังแนะนำตรงนี้
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็เข้าไปออกกำลังกายในสถานที่ที่เราคิดว่าเราสบายใจดีกว่า
อืม
เช่นอยู่ในโรงยิมอยู่ในฟิตเนสหรืออยู่ในบ้านหรืออยู่ในสถานที่ที่อ่าอ่าค่อนข้างจะมีอากาศที่ที่ดีกว่านะครับ
ครับ อืม
แต่โดยปกติแล้วเนี่ยในค่า พี เอ็ม ในระดับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยครูว่าเราสามารถออกกำลังกายได้นะ
สามารถได้อยู่
ครับ
นะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบโหหนักมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ครูบอกบ้านเราจริงๆก็มีมวลฝุ่นละอองที่มัน
มันมีมานานแล้วมีมานานแล้ว
ที่มันมีมานานแล้วแล้วมันก็ประมาณนี้แหละขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณนี้มันมีฤดูของมันด้วย
ครับ ครับ ใช่แต่ว่าความเข้มข้นของการออกกำลังกายนี่มันต้องลดลง
ครับ
คือเราเราคงจะไม่สามารถที่จะออกกำลังกายในระดับความเข้มข้นหรือความหนักหรือการที่เป็นนักวิ่งใช้ความเร็วมากๆใน
อืม
ในภาวะที่อากาศมันผิดปกติไปได้แต่ถ้าในระดับไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะ
ครับ อืม
คือว่าเราเราในความแข็งแรงของคนเนี่ยมันต้องดูต้นทุนได้เหมือนกันนะ
อื
กลับมาที่ต้นทุนอีกละ
มครับ
ถ้าเขามีความแข็งแรงเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะออกกำลังกายได้ได้ได้มากขึ้น
อืม ครับแต่ว่าต้นทุนตรงนั้นคือตัวที่เป็นเจ้าของร่างกายคนนั้นเนี่ย
ครับ อ่าต้องเรียนต้องต้องรู้ต้องรู้
ต้องรู้ตัวเองจริงๆ
ร่างกายมันเตือนอยู่แล้วว่าเอ้ย
ครับ
มันไหวไหมหรือทำไม่หรือไม่ควรทำแต่ถ้าเป็นครูครูไม่เสี่ยง
อืม อืม
ถ้าคุณรู้ว่าเอ้ยมันมันไม่มีมันไม่น่าจะเป็นผลดีต่อต่อโลกตัวเองครูก็ไม่ทำ
ครับ อืมสมมุติถ้าเกิดว่าวันนี้ตารางคือ interval เลยครับครู
ครับ
interval หรือไม่ก็ tempo เนี่ยที่จะต้องใช้กระบวนการหายใจที่ค่อนข้าง
ครับ อืมฮึอืมฮึ
หนัก
ครับ
แล้ว ค่า PM สองจุดห้า หรือว่าค่าอาดัชนีมวลมวลรวมของฝุ่นนะครับ
ครับ ครับ
ดันไปอยู่ประมาณสักร้อยหกสิบอย่างเงี้ย
โอ้
<laughs> การตัดสินใจวันนั้นควรจะเป็นยังไงครับครู
<laughs> คุณรักษาสภาพแล้ว
เออ
คุณรักษาสภาพเลยล่ะ
วันอื่นยังมี
วันอื่นยังมีวันนั้นคุณรักษาสภาพดีกว่าคุณไปเข้าโรงยิมก็ได้ไปวิ่งอยู่ในบ้านก็ได้ที่
อืม ครับ อืม
คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าไม่ต้องไป วัดดวงอ่ะ
อืมเออนี่อันนี้คือการวัดดวงจริงๆครับเออ
เออต้องใช้คำนี้แล้วนะเออมันเป็นการวัดดวงว่าเฮ้ยจะจะดีหรือไม่ดี
ครับ
ใช่ไหมถึงแม้ว่าเออเราจะบอกว่าเอ้ยมันออกไปก็ไม่เป็นไรหรอกเราแข็งแรง
อืม อืม
แต่มันอยู่ในภาวะที่ไม่ปกติไง
อืม
ทำไมไม่รักษาสภาพร่างกายไว้ล่ะ
ครับ
มีหลายคนบอกว่าโอ้โหค่าฝุ่นเนี่ยมาออกมาอย่างนี้เนี่ยไม่ไม่ได้วิ่งมาสองอาทิตย์แล้ว ผิดเลยนะ
อืม อืมอืม
คิดคิดอย่างนี้แล้วครูว่าไม่ ไม่ดีต่อตัวเองอะเราสามารถที่จะรักษาความฟิตของร่างกายของตัวเราเองได้โดยการออกกำลังกาย
อืม ครับ
ในบ้านก็ได้ใช่ไหมคุณวิ่งเหยาะๆอยู่ในบ้านก็ได้คุณกระโดดเชือกอยู่ในบ้านก็ได้
อืม ครับ
นะคุณเล่นกายบริหารยืดเหยียดต่างๆอ่าหรือไม่งั้นก็เปิด แอโรบิกไง
อืม
ใช่ไหมเปิดแอโรบิกในบ้านแล้วก็เต้นถูกไม่ถูกไม่เป็นไรนี่ไม่ได้ไม่ได้สำคัญตรงนั้นสำคัญอยู่ที่ว่าคุณลงจังหวะมันให้ดีที่
อืม
ทำให้ข้อเท้ามันไม่ต้องพลิกแพลงอะไรมากมายนะท่าไม่ต้องพิสดารอ่ะเออให้มันมีความต่อเนื่อง
ครับ อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีถ้าอยากจะไปซ้อมเพื่อไปวิ่งฮาฟหรือมาราธอนก็เพิ่มมันสิ
ครับ อืม
เออเต้นสักหกสิบนาทีเก้าสิบนาทีก็ไม่เห็นแปลกเลย
ครับ อืม อื
ใช่ไหม มันสามารถมีที่จะหากิจกรรมอย่างอื่นเล่นได้
ครับ
ไปเล่นบาสก็ได้ในโรงยิม
อืม
ใช่ไหมบางคนอาจจะไปเล่นแบดมินตันก็เล่นแบบเบาๆไม่กระแทกนะไม่กระแทกครับ
ครับ อืม หรือไม่ก็ว่ายน้ำก็ได้
โอ้ใช่เลยสุดยอดเลย
คือง่ายๆคือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณกลัวความฟิตนะครับหรือว่าค่า
ครับ
วี โอ ทู max ของคุณเนี่ย
ครับ
มันลดลงนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปก็ลองหากิจกรรมอื่น
ครับ
ที่เป็นทางเลือกนะครับ โดยการที่จะยังคงเป็นอยู่ในโซนแอโรบิกที่คุณสามารถที่จะใช้กล้ามเนื้อหัวใจได้ต่อเนื่อง
ครับ
นะครับ ก็ลองเลือกดูในสิ่งที่คุณถนัดแล้วก็ชื่นชอบนะครับได้นะครับ
ครับ
ถ้ามีคนถามบอกว่าครูครับ ถ้าเกิดผมอยากออกไปวิ่ง outdoor
อือฮึ
บรรยากาศรู้สึกมัน ยังไงมันก็ต้องต้องต้องวิ่งพื้นอะวิ่งถนนอะ
ครับ
ต้องซ้อมแบบนี้ ผมใส่หน้ากาก <laughs> แล้วผมวิ่งไปด้วยได้ไหมครับ
<laughs> โอ้โหคิดยังไงนะในการที่จะต้องใส่หน้ากากแล้ววิ่ง
เออ
จริงไหม มันมันเอาเอาง่ายๆนะตอนในขณะที่เราวิ่งเองเนี่ย
อืม
เรายัง เรายังหายใจแทบจะต้องเรียกว่าแทบจะไม่ทันเลยนะฮะเพราะว่าตอนมีคนที่โพสต์ใน Facebook เยอะแยะเลยในการที่จะใช้หน้ากาก
ครับ
ใช่ไหมหน้ากากกรองอากาศนะครับวิ่งก็ต้องบอกแล้วกันในขณะที่คุณวิ่งปกติอ่ะ
อืม ครับ
คุณหายใจแทบจะไม่ทันเลย <laughs> ไม่เหมาะครับไม่เหมาะนะครับครับเพราะไม่ไม่ไม่แนะนำครับเพราะเวลาวิ่งนี่เราจะหายใจเร็วขึ้นแล้วก็หายใจถี่ขึ้นนะครับ
ไม่เหมาะนะเอา ไม่แนะนำ อืม ครับ
มันทำให้การหายใจมันผ่านหน้ากากเนี่ยมันยากขึ้นเพราะหน้ากากมันต้องกรองอากาศเนี่ย
อืม อืมครับ
ใช่ไหม เป็นเป็นเป็นไปได้ไหมที่วิ่งเร็วขึ้นแล้วหายใจเลยไม่ถี่ไม่ถี่ขึ้นหรือว่า
ไม่มีทาง
เอ่อวิ่งแบบหายใจแบบเดินเดินอ่ะมันคงไม่ใช่อ่ะมันฮะ
<laughs> ครับ
ยิ่งทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยง่ายขึ้นเพราะเราเอาอากาศเข้าไปได้น้อยนะครับซึ่งมันก็จะเป็นทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะพยายามสูดเอาอากาศเข้าไปให้มากๆมันก็เท่ากับเราเค้นร่างกายเราให้หายใจไง
อืม ครับ อืม อืม ใช่ใช่
นะครับไม่ไม่ไม่เหมาะไม่แนะนำ
ครับ
ครับไม่แนะนำ
มีเอ่อผมเคยไปอ่านมันเป็นวิธีการที่คนต่างชาติคนหนึ่งนะครับ
ครับ
เขาเคยทดลองให้ตัวเองเลยนะครับเกี่ยวเรื่องของเนี่ยฝุ่นละอองมันเยอะมากนะครับ
อือฮึ
เขาก็เลยจะลองว่าถ้าเกิดใส่แมสหน้ากากเนี่ยครับ วิ่งไปความรู้สึกจะความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้างนะครับเขาบอกว่าให้ลืมไอ้หน้ากากหรือว่าไอ้ตัวที่มัน จำลองสถานการณ์ที่วิ่งบนที่สูงอะครับ
ครับครับ
ไอ้ตัวมันจะมีหน้ากาก training mask อะไรทุกอย่าง
อ่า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 
เพื่อจะลดความหนาแน่นของตัวออกซิเจน
อ่า
นะครับเขาบอกว่ามันคนละแบบกันเลยไม่ใช่มันไม่เหมือนกันเลย
อ่า <laughs> ไม่เหมือนกัน
นะครับเพราะว่าไอ้ตัวที่คุณไปวิ่งบนที่สูงเนี่ยมันคือการทำให้อากาศมันออกซิเจนมันเบาบาง
ครับ ครับ
นะครับในปริมาณที่มีอยู่ปกติอะ
ซึ่งมันมันเขาเรียกว่ามันสมดุลกับสภาวะอากาศ
มันสมดุลใช่สภาวะของเขาแต่อันเนี้ยคือออกซิเจนมันไม่ได้เจือจางไม่ได้เบาบางมันมีปกติแหละแต่แค่ว่าปริมาณที่คุณจะต้องเอาเข้าไปอ่ะ
ครับ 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 ครับ
มันมันลำบากมันยากขึ้นนะครับส่งผลให้
ครับ
heart rate ก็สูงขึ้นด้วย
ครับ
นะครับทำให้ร่างกายคุณก็ใช้คำว่า overtraining อ่ะหนักเกินไป
ครับ แล้วก็สภาวะทางอารมณ์หรือจิตใจเครียดครับ
โอ้โห อึดอัด
เครียดลองมาแล้วครับลองมาแล้ว
ทรมานมาก
เครียดครับ
ไม่ควรไม่ควรนะฮะ
<laughs> ไม่ควรครับ
อันนี้คือควรจะหลีกเลี่ยงนะครับเป็นไปได้จริงๆที่ครูบอกเลยก็คือถ้าเกิดอยากจะหากิจกรรมทำนะครับโดยเฉพาะการวิ่งก็
ครับ
ไปหากิจกรรมใน indoor ก็ได้
ครับ
นะครับจริงๆมีหลายที่นะครับที่สามารถวิ่งได้ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
อืม อ่าใช่
ก็สามารถเหมือนกัน
ใช่ใช่วิ่งวิ่งอ่ามีแอร์ด้วย
อืม
แล้วก็เพื่อนวิ่งก็เยอะ
<laughs> เยอะมากด้วยครับ
ครับแล้วก็ค่อนข้างบอกบอกข้างๆว่านิ่มดี
ครับผม
ลองมาละ
<laughs> ลองมาแล้วใช่ไหม
<laughs> ลองมาละคือคือถ้าเรามาพูดถึงในเรื่องของค่า พี เอ็ม ที่มันจะมีผลกระทบต่อผู้ออกกำลังกายหรืออะไรกูก็เชื่อว่านักวิ่งอ่ะตอนนี้ครับเขามีอาจจะมีข้อมูลเยอะกว่าเราอีก
ครับ อืม
คุณคิดว่าอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าเอ่อ
ครับ
อี พี นี้เรามาคุยเรื่องเรื่องเอ่อ PM สองจุดห้า เพื่อที่จะเอ่อเป็นการเหมือนกับ เหมือนกับเรามา เอ่อ กระตุกอะ
อืม
กระตุกความรู้สึกของเพื่อนเพื่อนนักวิ่งสักนิดนึงว่ามันมีปัจจัยอื่นที่ที่เราสามารถที่จะคงรักษาสภาพของเราได้ที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงวัดดวง
ครับ อืม ครับ
กับกับค่าของฝุ่นถึงแม้ใครจะบอกว่าเฮ้ยมันวิ่งได้นะมันดีนะเฮ้ย
อืม
อะไรค่าตรงนี้ได้แต่สำหรับครูแล้วครูว่าเอ่อถ้ามันมันระดับของมันเกินอ่ะ
ครับ
คือถ้ามันเกินหนึ่งร้อยห้าสิบไปแล้วเนี่ย
อืม
ครูไม่ไม่อยากไปแตะกับกับสิ่งเหล่านี้เลย
อืม
ถึงแม้เขาจะบอกว่าวิ่งได้ก็วิ่งได้วิ่งได้ครูครูไม่วิ่ง
ครับ อืม
<laughs> ครูหาหาทิศทางหากิจกรรม
ครับ
อื่นๆทำแทนดีกว่า
อืมซึ่งผมก็เชื่อนะฮะถ้าเกิดว่าในแง่ของนักกีฬาที่ ระดับโลก
ครับ
หรือว่าคนที่แข่งขันแบบมืออาชีพแล้วจริงๆ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ที่มันเป็นแวดล้อมแบบนี้แล้วมันควบคุมไม่ได้
ครับ
วิธีการที่เขาจะทำผมเชื่อว่าเขาคงไม่เอาตัวเองไปเสี่ยง
อ่าไม่ได้เลยครับ
อืมไม่ไม่คุ้มกันเลยในในระยะสั้นและระยะยาวนะครับเขาอาจจะอ่ะถ้าเกิดเขามีกำลังและเขามุ่งมั่นจริงผมว่าเขาน่าจะเลือกที่จะเปลี่ยนสถานที่ด้วยซ้ำ
ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้ม คือ หรือทำอย่างอื่น
ใช่ทำอย่างอื่นแทน
เพราะว่าเราเราเหนื่อยมาเยอะนะ
ครับ
เรา เอ่อเขาเรียกว่าเราวางแบบวางวางรูปแบบชีวิตตัวเองในการเป็นนักกีฬาหรือว่าการที่จะมาวิ่งเพื่อเอ่อพัฒนาสถิติของตัวเองเนี่ยมาบางคนมาอย่างยาวนานเลย
อืม
รูปแบบเหล่านั้นจะถูกพังทลายเพียงแค่คุณออกมาและกระทบกับปัจจัยที่คุณไม่รู้
อืม
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ถึงแม้จะถึงแม้จะมี ภาวะรอบข้างของคนที่บอกว่าเฮ้ยเขาสบายมากแต่
อืม
ในภาวะต้นทุนหรือภายในร่างกายของเราซึ่งอาจจะมีอะไรที่มันตอบสนอง
ครับ
เป็นเป็นไปทางลบกับกับฝุ่นเหล่านี้
อืม
ซึ่งบางคนอาจจะไม่เป็นไง
ครับ
ของเราอาจจะเป็นมากกว่าไงเพราะเราอาจจะมีภูมิที่
อืม
ไม่ถูกกับ
ครับ
ฝุ่นตัวนี้
อืม
โดยที่คนอื่นไม่รู้และตัวเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องอะไรเราจะล้มเหลวจากการที่เหนื่อยยากมาตั้งนานแล้วก็เพียงแค่กับการออกไปทางนี้
โอ้โห เนาะ กับการที่เราแบบโอ้โหในการใช้เวลาการทุ่มเทแรงกายแรงใจในการยกระดับมาตรฐานแล้วก็ต้นทุนตัวเองให้สูงขนาดนี้คือ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> มันเยอะมากนะครับสิ่งที่ต้องแลกมานะครับกับแค่เรื่องที่คุณจะต้องวัดดวงผมชอบคำนี้มากเลย
ครับ ครับ
เหมือนการวัดดวงจริงๆนะคุณเนาะ
วัดดวง
เราเราไม่รู้ด้วยว่าจริงๆเราเราอาจจะแพ้หรืออาจจะ
ร่างกายเรา ร่างกายเราจะแพ้ร่างกายเราอาจจะ ไม่ไม่มีภูมิที่จะต่อต้านหรือภูมิที่จะคุ้มกันในระดับซึ่งเราไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆถ้าไม่ถ้าไม่ได้รับการตรวจรักษาหรือว่า
อืม ครับ อืม
วิเคราะห์จาก
ครับ
แพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางจริงๆนะ
อืม ฮะ
บางคนเป็นภูมิแพ้บางคนคันบางคน
อืม
ขยี้ตา บางคนไอจามบางคนมีอาการหอบหืดขึ้นมาซึ่งมัน
อืม
มันบอกไม่ได้ว่าคนนี้เป็นแบบนี้อีกคนต้องเป็นเหมือนกันไง
อืม อืม
สังเกตดูสิ
ครับ
สังเกตดูได้เลยครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนที่มีอาการที่กระทบที่มีผลกระทบจากฝุ่นเหล่านี้
อืมครับ
มันมีอาการไม่ได้เหมือนกันสักอย่าง
อืม
ใช่ไหม
ใช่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 
เยอะคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้แสดงว่าภายในร่างกายของแต่ละคนเนี่ย
บางคนแพ้ ครับ
ภูมิคุ้มกันมันไม่เหมือนกัน
อ่าวิธีการแสดงต่อโรคก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับบางคนนี่ผื่นขึ้น
ไม่เหมือนกัน ครับ ครับ
บางคนเลือดออกจมูกไอตลอด
ครับอ๋อ ครับ
นะครับวิธีการตอบสนองก็ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเปรียบอย่างนี้เลยก็ได้นะครับเผื่อให้คุณผู้ฟังหลายคนที่เป็นนักวิ่งจะได้เห็นภาพเป้าหมายสูงสุดของนักวิ่งก็คือการพัฒนาตัวเองนะครับในเรื่องความเร็ว
ใช่ และ และ
ครับ
ดูแลสุขภาพของตัวเอง
ใช่
ให้สมบูรณ์
ถูกต้องเป้าหมายคืออย่างนี้เลยนะครับ
<laughs>
แล้วเป้าหมายเพื่อจะให้เห็นภาพในการเปรียบเทียบสมมติจากไปเชียงใหม่
ครับ
คุณอยู่กรุงเทพ
ครับ
มีคนบอกว่าเส้นทางตรงเนี้ยเส้นเนี้ยเส้น A เนี่ยโอ้โห
อืม
ลำบากนะ
อ่า
กิ่งไม้ทุกอย่างมันผ่านมีไฟไหม้ป่ามันเละทางไม่ค่อยดีแต่มันเป็นทางที่
ครับ ครับ เร็วที่สุด
เร็วที่สุด
ครับ
คุณบอกว่าคุณมีความชำนาญในการขับรถ
อือฮึ
กับอีกทางหนึ่งเฮ้ยก็ไปได้อะแต่มันจะอ้อมหน่อยไกลหน่อยไปถึงเหมือนกันเป้าหมายเหมือนกันเลยนะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วมันปลอดภัยด้วย
อ่า
คุณบอกว่าคุณก็ชำนาญเหมือนกันคุณเลือกจะไปทางไหนแค่นั้นเอง
ครับ มันมันแล้วมันยังมีอีกทางหนึ่ง
มีทางนึงนะครับ
อ่ามันอีกทางหนึ่ง
ทางไหนครับครู
ซึ่งมันอาจจะเป็นทางที่อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง
อืม
แต่มันปลอดภัยที่สุดเราใช้คำว่าปลอดภัยที่สุด
อ่า ครับ ปลอดภัยที่สุด
แต่ใช้ระยะเวลาที่นานที่สุดเหมือนกันอืม
นาน ครับอืมอ่ะคุณจะไปทางไหน
อ่ามันนั้นอยู่ที่เราต้องตัดสินใจไง
ครับ
อันนี้เอ่อว่าไม่ได้เพราะตัดสินใจทั้งหนึ่งสองสามถูกหมด
ใช่เป็นเรื่องของปัจเจกนะขึ้นอยู่กับ
ไม่มีผิด <laughs> ไม่มีผิด
ขึ้นอยู่กับคน
ครับ
ขึ้นอยู่กับคุณคนนั้นเลยนะครับ
ครับ ก็เช่นเดียวกันสำหรับการที่เรามาพูดถึงค่า พี เอ็ม ในวันนี้อ่ะ
ครับ
เราก็ไม่ได้มีเอ่อคือเราก็ไม่ได้เชื่อว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้มากกว่าคนที่ฟังเราอยู่หรอก
อืม
แต่ว่าเอ่อเราก็ขอมีส่วนร่วมนะในการที่จะห่วงใยต่อเพื่อนเพื่อนนักวิ่งของเราซึ่งเราก็เห็นว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่หยุดวิ่งไปเลย
ครับ อืม อืม
แล้วก็มีจำนวนอีกส่วนหนึ่งที่
ครับ
อาจจะออกทางสื่อโซเชียลที่ค่อนข้างจะตระหนกและหวาดกลัว
ครับ
ว่าหวาดระแวงนะครับกับ
อืม
กับปัจจัยเหล่านี้
ครับ
ครูก็เชื่อว่าถ้าหากว่าเรา ลองทบทวนตัวเองแล้วก็มาดูเป้าหมายของตัวเอง
อืม ครับ
เราจะเห็นทางที่เราจะไปสามารถไปหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้
อืม ครับอ่ะท้ายที่สุดแล้วนะครับ มีงานวิจัยหนึ่งอยากจะมาแชร์นะครับ บอกว่าการหยุดวิ่งออกกำลังกาย หรือว่าการหยุดออกกำลังกายเลยนะครับ มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าเรื่องราวของ air pollution หรือว่าภาวะแวดล้อมของ ฝุ่นละอองหรือว่าสิ่งรอบข้างมากกว่าอีก
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการออกกำลังกายของคุณได้นะครับ ไปวิ่งใน
อ่า
indoor
ใช่ใช่
กิจกรรมอื่น ยังไงก็เป็นไปได้แนะนำคือหากิจกรรมอื่นทำดีกว่า
เมือง
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
เมืองไทยเยอะแยะมากตอนนี้ที่เกิดขึ้นมาในสในลักษณะของเอ่อสถานที่ที่ใช้ในการออกกำลังกาย
เยอะมากครับ อืม ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นฟิตเนสเป็นโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับตอนนี้เรามีเราเราเชื่อได้เลยว่าในเมืองไทยเราเนี่ยมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยนะครับโดยเป็นกิจกรรมที่อาจจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่แค่เฉพาะการเดินวิ่ง
เยอะมากเยอะมาก อืม ครับ อืม
เยอะ
ครับ
ข้ามองรอบข้างบ้านครูซึ่งเมื่อก่อนนี่บ้านครูเป็นป่าเลยนะ
อืม
ตอนเนี้ยขึ้นมา
ก็เป็นป่าอยู่
ฮะก็ยังเป็นป่าอยู่ <laughs> แต่แต่ก็มีสถานที่ออกกำลังกายนะซึ่งเสียเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะตอนเนี้ยมีครูนับดูแล้วนะ
<laughs> ครับ อืม อ๋อ ครับ
สิบที่
โหเยอะนะ
สิบที่
โหเยอะมากครับ เยอะมาก
จากป่าเนี่ยแหละตอนเนี้ย
เออ แสดงว่าให้คนเห็นเห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะครั่บ
ครับ ใช ใช่
นะอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับ ช่วงนี้ PM สองจุดห้า เยอะนะครับ ฝุ่นละอองเยอะ เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องคงเอาไว้ แล้วก็รักษาสมดุลของชีวิตของคุณให้ดี ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ จะวิธีวิธีไหน สถานที่แห่งไหนดีหมดทุกที่นะครับ ขึ้นอยู่กับคุณในการพิจารณานะครับ ให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
อย่างไรก็แต่อย่าหยุดออกกำลังกายเลยนะครับ
ครับด้วยความห่วงใยจริงๆ
จริงๆครับผมอ่ะขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการติดตามหลากหลายที่มากครับ
ครับ
Spotify Podbean Apple Podcast Facebook นะครับ หรือแม้แต่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คู่หู ดอท เอฟ เอ็ม นะครับ ก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยเช่นเคย
อี พี หน้า อย่าลืมติดตามเรานะครับ
สำคัญมากครับ
เราจะมีอะไรดีๆมามอบให้ครับ
ใช่ ผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนนะฮะ
ครับ
รอติดตาม อี พี หน้านะครับ
ก้าวแรก คู่หูพอดแคสต์